ค่ะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนนะครับผมบอกกับผมนะฮะพี่จ้าสำหรับมื้อนี้ไม่ต้องอย่างมากมายพี่น้องฝนตกแห้งๆห้อนเอาผมว่าแล้วว่าแล้ววะ มันจะซัดลงมานะครับอยู่บ้านฝนตกนะหน้าก็เลยไปหาไว้ถา <laughs> อึ่งไข่ นะครับอึ่งไข่ไข่ พี่น้องมึง พี่น้องมึง อึ่งไข่ไข่ ไข่คักไข่แน่ นะแล้วก็ได้เป็นอึ่ง อ่าอึ่งหมักแดงตัวนี้หน่อย นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมมักหมกนี่พี่น้องมึง อันนี้เป็นอัน <laughs> เอ้าเนี่ย อันนี้เป็นสมประจอม นะครับเป็นสมประจอมแซ่บๆมามาพี่น้องมา เขาห่อนๆ โอ้ห่อนเอาคักห่อนเอาเนี่ยพี่น้องเอ้ย สมประจำ ถ้ามันตัวใหญ่นะครับมันก็จะ กระดูกมันจะแข็ง อืม สมประจอม ขาเรียบร้อยปรุงเรียบร้อยนะครับแปลงเรียบร้อย อืม แกะบักแดง อ่อนหอม ปอกเครื่องนะบ่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง ตัวนี้แบบไม่บดไม่ได้หรอก <laughs> ขาสี่ปังงังเขาผม ตัวน้อยๆแบบนี้อย่าอย่าประมาทมันเด้ ตัวน้อยแบบนี้กับไข่ครับผม ผมว่าแล้วนะสองสามมือว่าหันหรอกฮ้อนเอ้า โชคดี อืม พี่น้องนะฮะถ้าเขามาถามผม พี่จ่า ไข่อึ่งเนี่ยมันคือของหนูมันคือกินแบบที่มันเป็นเมือกเมือกเป็นนิ่มๆนะครับเดี๋ยวผมจะว่าให้ฟังมัน คือจังไข่ตัวเนี้ย ไข่บ่เป็นตะกินนะพี่น้องนะสังเกตได้จากใดที่ เอามือเอามือคำมึงมันจะนิ่มๆแบบเนี้ยเนี่ย มันจะนิ่มๆอันนี้แสดงว่าไข่มัน ไข่มันเป็นเมือกเป็นออกลักษณะแบบเยลลี่ เนี่ย บ่เป็นตะกินนะไข่แบบเนี้ยพี่น้องนะครับอย่าเอาไปอย่าไปกินนะ เนี่ยเนี่ยเอาเอาออกเลยครับผม อันนี้ก็คือลักษณะของไข่ของมันเนี่ยก็คือ มันพร้อมที่จะนี่แหละนะฮะมันพร้อมที่จะ อ่าออกไปวางไข่แล้วนะครับไข่มันพร้อมไข่มันสุกแล้วล่ะ นะ รสชาติก็สิบ่ได้ ไข่มันสิบ่หอม มันต้องกินไข่แบบเนี้ยเนี่ยแข็งๆแบบเนี้ย จับมึงมันสิแข็งๆสีมึงนี่โอ้ หอม บ่มีหยัง มาตัว กินต้มอึ่งยำไหนนะครับ มีแหงเงาๆไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้อง ข้างที่ไหนก็บุรุษนับบุรุษ เนี่ย กระดูกมันแข็ง อืมอืม ไกลมาแล้วหลังบ้านกันเลยโอ้ยเนาะ เอาไปพุ่นไป เอาไปพุ่น โอ้ อ๋อ ซ่า โอ้ ได้น้ำโคกเข้าไปพี่น้องนะได้น้ำโคกน้ำอัดลมเข้าไปเนี่ยโอ้มีแหงนะฮะ บางครั้งก็ บางคนว่ากินน้ำอัดลมแล้วอ้วนนะครับกะ แต่ว่าบางที่ร่างกายเขามันก็ต้องการคือกันพี่น้องนะครับกะกินแล้วมันสดชื่นนะครับรู้สึกสดชื่นกับว่าต้องอย่างมากมายดอกมื้อนี้กะต้มอึ่งฝนตกแห้งนะครับน่าจัดการไว้ให้เมื่อคืนเนี่ยนะครับพากันได้ประมาณโลกว่านี่แหละ นะโลกว่าแล้วก็ หาซื้อตืมนำพี่น้องทางบ้านผมนี่แหละที่เพื่อนไปไต้นะครับโอ้ออกครั้งแรกในอยู่บ้านเนี่ยมองนี้ออกครั้งแรกเลยครับผมมันก็เลยไหลนะฮะมันก็เลยไหลหน้ากำลังเฮ็ดอัน อึงอัว นะฮะอึงอัวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะได้จากตัวนะครับถ้าติดตามมือแล้วกันครับบ่ต้องอย่างมากมายดอกเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ต้องอย่างมากมายเด้อพี่น้องจังไหนก็ต้องขอบคุณก็ครับผม นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจจริงขอบคุณที่ดีนะครับบ่มีอย่างไปตอบแทนนะครับนอกจากความม่วนซื่นโฮเซลเฮฮา สนุกสนานนะครับแต่ละมือแต่ละเวนคือเก่าน่ะ นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเก่านะครับมาพบพ้อกันในมื้อหน้าหรือมื้อต่อไปว่าจะมีเมนูอย่าง มานำเสนอแบบนี้น้ำลายมือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทครับผมสวัสดีครับ